สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้เจอคุณปู่บ้างครับ ช่างเปรเอี่ยวนะครับขึ้นครับ ไม่ไหวแล้วครับรถพ่วงให้ลูกน้องขับแล้วครับ รายได้ YouTube หดหายเยอะเกิน ข้าวหนาครับ เพชรเจริญไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ ไม่มีเวลาเลยครับ ต่างคนต่างลุย มาแล้วให้สลอคุมครับ ผมกับลูกพี่สองคนครับ ลูกพี่ มันทั้งขุดคันแท้ครับ ทั้งวิ่งข้าวครับ เหมาหมดครับ ก็เลยมาขอดูอาการคุณปูข้างล่างกันครับ ไม่รู้เสียงมันยังไง อาการมันยังไง ตู้หนักไปนิดหนึ่งครับฟางมันป่นครับนี่ นี่ ใครแก้เป็นครับสอนหน่อยครับนี่ ไม่เป็นเลยนะครับ เรื่องตู้เรื่องอะไรเลย รู้สึกว่าตู้มันจะหนัก คันนี้วงเดือนห้าตัวนะครับ ส่วนมากรถดูจะใช้สี่ตัว หายากครับที่จะมีวงเดือนห้าตัว เอ่อ แล้วก็น่าจะเป็นพวกเจ้าช้างครับ วงเดือน วงเดือนห้า คันนี้วงเดือนสี่ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งถ่ายคลิปครับ กินข้าวยัง ปล่อยข้าวอุ้มหนึ่งกินข้าวยังไม่อิ่มเลยครับ ฝนก็ลินลินมานะครับ ต้องเร่งครับ ข้าวตัวเองก็ยังไม่เกี่ยว เพชรเจริญก็ไม่รู้ว่าอยู่ซอกไหนครับ จะรีบไปเกี่ยวข้าวตัวเองครับ <laughs> ช่างเหี่ยว ช่างเหี่ยว เหี่ยวไม่ชิดมือครับ อันนี้มอเตอร์มันเสียข้างหนึ่งครับ มอเตอร์มันเดินช้าครับ มันเดินไม่เท่ากันเลยขับยาก ว่าถ้าฝนตกก็จะไปล้างจอดเปลี่ยนมอเตอร์ครับ ไม่ดีร้านเคมให้อย่างเดียวครับ เอามอเตอร์มาสำรองให้สองลูกเลยครับ โอ้ลงเม็ดแล้วครับ แกบค้างฝาท้ายนะครับ ไม่เคย ไม่เคยมีนะครับ หรือว่าห้อยโซ่สูงไปไม่รู้ครับ แกบไม่เคยค้างนะครับ ปีนี้แกบค้างครับ น่าจะฝา ปิดเครื่องนี่ ช่างเหี่ยวบอกว่าหน้ามันเงียบครับ ผมว่ามันดังนะครับ อยู่ข้างบนนี่ ดังครับ ดังดัง เสร็จแปลงนี้ก็น่าจะไปนาตัวเองครับถ้าฝนไม่ตกครับถ้าตกก็จะไปล้างเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ บักเลอก็เข็นรถเข้าบ้านแล้วครับไม่รู้ว่าซ่อมอะไรครับมันลวงครับมันลวง มันติดคอครับมันติดคอบ่อยมันเกี่ยวไม่ได้แล้วก็มันปล่อยข้าวไม่ได้ นี่ฝนลงเม็ดมาแล้วครับ น่าจะไม่รอดครับ ลงเม็ดแล้ว เทเลอร์ก็ไม่รู้อยู่ไหนครับ เทเลอร์เราเช่ามานะครับ เอา เทเลอร์ของตัวเองเอาไปให้บักเหลือใช้ครับแน่นอนไหมครับ ของตัวเองไปเช่าคนอื่นใช้ครับ ของตัวเองก็มีครับให้คนอื่นใช้เอาไปทิ้งไว้กับบักเหลือสามวันเลยครับ ก็เป็นห่วงมันขนาดไหนครับเช้าโทรหาเย็นโทรหาครับได้ไหมแก้ตรงไหนได้ไหม มันจะโทรหาเราอย่างเดียวครับ โทรมาว่าอยู่ไหนซื้ออะไรให้หน่อย ตกลงเม็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนชาวนาครับตอนแห้งกะแห้ง ตอนเขาสิเกี่ยวเขาเสือกมาตกเขาสิตากเขาสิอยู่ยังไงบัดนี้พี่น้อง ราคาเขาก็ถูกสุดอัพปีกว่าปีนี้บ่มีแล้วครับตั้งโควิดตั้งราคาเขา อาหารหมาแพงกว่าเขาเหรอพี่น้อง เขาเอ้ยกิโลห้าบาทห้ำยังแพงกว่าเลยครับแกบยังจะแพงกว่าครับ แกบแพงกว่าข้าวเปลือกเป็นไปได้ไงครับ ผู้ใดมันเป็นคนออกความคิดนี่มันอยากฮู้กันแหละครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อน สร้างเตรเข้ามาสร้างเตร ยังปล่อยท่อไม่เป็นนะครับช่างเอี่ยวเนี่ย เวียงไปท่อหักเนี่ยซวยอีกแหละ เอาตู้ลงเอาตู้ลง เอ้า ค่อยๆค่อยๆนิดเดียว นิดเดียวขึ้นนิดนึง พอเหยียบมือ พอพอพอ นี่คันชักน่าจะหลวมครับลูกปืนว่าจะเปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับ เอาลงต่ำๆก่อน เอาลงต่ำๆ พอพอ ใครอยากมีก็ซื้อเอานะครับจะได้รู้ครับ เอาเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ